ผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ต้องการจะถือหุ้นต่อมากกว่าที่จะเทขายกันออกไป โดยภาพรวมเจ้าหนี้ต้องการที่จะรักษาพอร์ตสินทรัพย์ไว้ค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปกับการบินไทยต่อ เนื่องจากเชื่อมั่นในความมั่นคงของบริษัท แล้วก็ต้องการรักษาเสถียรภาพราคาหุ้นของการบินไทยด้วย
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราปีที่แล้วนะครับทางด้านของการบินไทยเนี่ยได้ออกจากแผนฟื้นฟูกิจการแล้วก็กลับเข้าสู่กระดานเทรดในตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเข้าสู่กระดานเทรดเนี่ยตัวราคาหุ้นก็พุ่งสูงขึ้นไปเลยเพราะว่าความเชื่อมั่นของการบินไทยเนี่ยมีการเพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่มีการบริหารแผนฟื้นฟูเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพบริหารการดำเนินธุรกิจเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งวันนี้นะครับ3 กุมภาพันธ์จะเป็นวันแรกนะฮะที่ทางด้านของตัวล็อกอัพเนี่ย
อืม
ได้มีการสิ้นสุดลงซึ่งการล็อกอัพเนี่ยคือการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ออกจากการบินไทยออกจากแผนฟื้นฟูเนี่ยการบินไทยได้มีการเชิญชวนเจ้าหนี้นะครับให้แปลงหนี้เป็นทุนนั่นก็หมายความว่าเจ้าหนี้เนี่ยจะไม่ได้รับเงินคืนแต่ว่าจะได้หุ้นไปเป็น ตัวแทนตัวหนี้นะฮะก็กลายเป็นว่าจากเจ้าหนี้กลายเป็นผู้ถือหุ้น
อืม
นะครับแล้วก็มีการขายหุ้นเพิ่มทุนเข้าไปอีกนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะฮะที่สิ้นสุดล็อกอัพว่าห้ามซื้อขายหุ้นก้อนนี้นะครับแต่ว่าวันนี้จะปลดล็อกจำนวน 25% ของทั้งหมดอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
recap อีกครั้งหนึ่ง3 กุมภาพันธ์ 69 บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเนี่ยมีกำหนดการปลดล็อกหุ้นหรือว่าล็อกอัพสิ้นสุดระยะเวลาห้ามขายหุ้นหรือว่าเป็นช่วง silent period
อืม
จะคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจำนวนหุ้นการบินไทยเนี่ยมีอยู่ 28,303 ล้านหุ้น
ค่ะ
เป็นหุ้นที่มาจากการแปลงหนี้เป็นทุนอย่างที่ผมได้เล่ากระบวนการเมื่อสักครู่ไปว่าทางด้านของเจ้าหนี้เนี่ยเปลี่ยนจากสถานะจากเจ้าหนี้มาเป็นผู้ถือหุ้นและมีการขายหุ้นเพิ่มทุนเพิ่มเนี่ย
ถือหุ้น
26,000 ล้านหุ้นซึ่ง 3 กุมภาพันธ์จะปลดล็อก 25% ของหุ้นที่แปลงหนี้เป็นทุนทั้งหมดคือ 6,600 ล้านหุ้น
อืม
เดี๋ยวจะมีล็อตที่ 2 อีก 4 สิงหาคมอีก 19,000 กว่าล้านหุ้นซึ่งเป็นช่วงที่ 2 อีก 75% เอาละ
ก็หมดแล้วสิจะหมดทั้งหมดครบ 100% อยู่ที่4 สิงหา
ก็จะครบ 100% คือ 4 สิงหาซึ่ง
อืม
วันนี้เป็นวันแรกที่เขาจะดูท่าทีว่าผู้ถือหุ้นหรือว่าเจ้าหนี้เดิมเนี่ยของการบินไทยที่แปลงหนี้เป็นทุนแล้วเนี่ยเขาจะแสดงท่าทีออกมาอย่างไรเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัว free float ของการบินไทยเนี่ยมีอยู่สัก
ค่ะ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยหากมีการขายหุ้นในวันเดียวในจำนวนปริมาณมากๆมันส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นแน่นอนครับของการบินไทยวันนี้เลยกลายเป็นที่จับตานะฮะเดี๋ยวจะมีเปิดให้ดูด้วยว่าราคาตอนนี้เท่าไหร่แล้วซึ่งแน่นอนว่า
อืม ค่ะ
6,600 ล้านหุ้นคือสิ่งที่ต้องจับตาในวันนี้เอาละลองดูมูลค่าของ การแปลงหนี้เป็นทุนก่อนซึ่งไอกระบวนการที่บอกว่า กลุ่มหุ้นที่ถูกล็อกอัพมูลค่าเท่าไหร่อ่ะผ่านการแปลงหนี้เป็นทุนเนี่ย 53,000 กว่าล้านผ่านการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนที่ 22,000 กว่าล้าน
อืม
ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นมูลค่าแล้วกันทางตลาดของการบินไทย
ค่ะ
ที่มีเจ้าหนี้เนี่ยเปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้ถือหุ้นและมีการขายหุ้นเพิ่มทุนรวมแล้วตอนนี้สัก 70,000 กว่าล้านนะครับ
อืม
เอาละราคาหุ้นการบินไทยเมื่อวานนี้นะฮะก็ปิดตลาดไปที่ 7.30 บาท มีราคาเสนอขายหรือ offering price อยู่ที่ 4.48 บาทเมื่อปลายปี 2567 ดังนั้นก็แสดงว่ามาเด้งขึ้นมาพอสมควร
ค่ะ
เอาละนี่คือประเด็นทั้งหมดตรงนี้นะครับโดยฐานเศรษฐกิจก็ถามคุณชายเอี่ยมสิริว่ากังวลเรื่องนี้ไหม คุณชายเขาก็ว่าอย่างนี้ฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารการบินไทยนะ
บอกว่า ค่ะบอกว่าการบินไทยเนี่ยได้พูดคุยกับเจ้าหนี้แทบจะทุกกลุ่มเลยนะคะก็มีทั้งกลุ่มสถาบันการเงินแล้วก็สหกรณ์ออมทรัพย์ต่างๆซึ่งยังไม่ได้แจ้งว่าตัดสินใจกันอย่างไรแต่โดยภาพรวมเนี่ยผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ต้องการจะถือหุ้นต่อมากกว่าที่จะเทขายกันออกไปโดยภาพรวมเจ้าหนี้ต้องการที่จะรักษาพอร์ตสินทรัพย์ไว้ค่ะแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปกับการบินไทยต่อเนื่องจากเชื่อมั่นในความมั่นคงของบริษัทแล้วก็ต้องการรักษาเสถียรภาพราคาหุ้นของการบินไทยด้วย
คือเจ้าหนี้น่าจะคุยกันแล้วก็ว่าถ้าขายเทขายหลังสิ้นสุดล็อกอัพเลยเนี่ยสินทรัพย์ของพวกเราที่เป็นเจ้าหนี้การบินไทยเนี่ยราคาตกสินทรัพย์เราก็มูลค่าลดลงมันไม่ได้มีป่ระโยชน์อะไรนี่คือสิ่งที่ทางด้านของคุณชายบอกว่าได้ไปคุยกับทางด้านของผู้ถือหุ้นการบินไทยที่แปลงหนี้เป็นทุนมาแล้วนะฮะทีนี้ลองมาดูปัจจัยพื้นฐานกันหน่อยคือเวลาเราจะพูดถึงหุ้นนะฮะมันก็ต้องไปดูปัจจัยพื้นฐานด้านการดำเนินธุรกิจ
เออ ใช ค่ะ อืม
และความเชื่อมั่นของการบินไทยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาอย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับสะท้อนจากผลการดำเนินงานหลังจากที่เข้าแผนฟื้นฟูแล้วออกจากแผนฟื้นฟูมาคุณผู้ชมลองดูสิครับตั้งแต่ปี
อืม
2022 รายได้เขาแสนล้านกำไร 7,000 ล้าน
อืม
ปี 2023 รายได้ 160,000 ล้านกำไร 35,000 ล้านปี 2024 187,000 กว่าล้านกำไร 35,000 ล้าน
ค่ะ
ปี 2025 นี่งบ 9 เดือนออกมาแล้วนะครับ 140,000 ล้านกำไรปาเข้าไป 33,000 กว่าล้านแล้ว
อืม
ซึ่ง Market Cap ของการบินไทยตอนนี้คือ 200,000 กับอีก 6,000 กว่าล้านนะถือว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่อยู่ใน ตลาดหลักทรัพย์ของเรานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ของชาติพอสมควร
ค่ะ
ทีนี้ถามไปยังนักวิเคราะห์ว่าเอ๊ะและการที่มันสิ้นสุดล็อกอัพวันนี้มีความน่ากังวลหรือไม่อย่างไรคือคุณดิษฐนพนะฮะวัฒนเวคินเนี่ยเป็นนักวิเคราะห์อาวุโสของกรุงศรีก็บอกว่า
ค่ะ
ปริมาณหุ้นที่เพิ่มขึ้นจะสร้างแรงกดดันในราคาเชิงจิตวิทยาแน่นอน
อืม
แต่ประเมินว่าแรงขายที่แท้จริงอาจจะต่ำกว่าที่เรากังวลครับไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ
เนื่องจากโครงสร้างผู้ถือหุ้นหลักโดยเฉพาะกระทรวงการคลังมีสัดส่วน 40% มีแนวโน้มจะถือหุ้นต่อเพื่อเสถียรภาพ แต่ตรงนี้อยากจะบอกคุณดิษฐนพนะฮะบอกว่ากระทรวงการคลังเขาถืออยู่แล้วคุณเขาน่าจะบอกแบบนี้เหมือนกัน
เออเขาว่าเขาต้องถือ <chuckles> ถือต่อไป
เขาไม่ขายทิ้งหรอก เขาต้องการการบริหารการบินไทยพอสมควรแล้วก็ขณะที่กลุ่มเจ้าหนี้สถาบันการเงินยังอยู่ระหว่างการหารือซึ่งได้พยายามเน้นย้ำถึงศักยภาพการเติบโตเพื่อจูงใจให้ถือครองหุ้นระยะยาว
อันนี้มีผลมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าปลดล็อกอัพปุ๊บแล้วบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายเทขายมันก็เป็น sentiment ที่มันก็ฉุดราคาร่วงลงมานะคะอันนี้ส่งผลต่อจิตวิทยาในการซื้อขายกับนักลงทุนจริงๆบอกต่อวิเคราะห์ต่อนะคะบอกว่านอกจากนี้เนี่ยทางหุ้นการบินไทยเองยังมีประเด็นความไม่แน่นอนที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยเหมือนกันอะไรบ้างอันดับแรกโครงสร้างคณะกรรมการ
ใช่นะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นกันว่ามีข้าราชการเยอะเกินไปหรือไม่อย่างไรนะครับแต่สุดท้ายก็เป็นไปตามสัดส่วนผู้ถือหุ้นนะ
ฟ้องร้อง มีเรื่องการฟ้องร้องการแต่งตั้งบอร์ดด้วยก็คาดว่านะคะเรื่องนี้จะเห็นความชัดเจนในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นี่แหละแล้วก็ประเด็นที่ เป็น question mark กันอยู่ตลอดพูดถึงกันอยู่ตลอดอันนี้ก็ต้องใช้เวลานะคะในการพิสูจน์นะความจริงเรื่องนี้เช่นการแทรกแซงจากภาครัฐอาจจะมีอีกไหมความกังวลเรื่องความเป็นอิสระธรรมาภิบาลของบอร์ดชุดใหม่ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะกระทบต่อมุมมองของนักลงทุนสถาบันได้เหมือนกันคือต้องยอมรับว่าไอ้ประวัติศาสตร์ก่อนมันจะเกิดเรื่องเกิดราวจนต้องเข้าสู่แผนฟื้นฟูเนี่ยมันก็ยังตามหลอนอยู่ ออกจากแผนแล้วมันคงต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าเป็นอิสระ
ต้องรอดู
บริหารในอิสระ
หลังจากเหตุการณ์อะไรรู้ไหมหลังการเลือกตั้งและตั้งรัฐบาลใหม่ คือก่อนหน้านี้เราทราบกันดีว่าที่การบินไทยต้องเข้าแผนฟื้นฟูเพราะว่าใบสั่งข้างในเยอะเหลือเกินครับมีใบสั่งให้ซื้อนั่นใบสั่งให้ทำนี่นะฮะแต่ว่าการบินไทยที่ออกจากแผนฟื้นฟูมารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าระยะเวลาของรัฐบาลเก่ามาจนถึงปัจจุบันที่มีการเลือกตั้งเนี่ยระยะเวลายังสั้นอยู่แต่หลังจากนี้ถ้ามีการตั้งรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลเต็มนะมีได้มาจากการเลือกตั้งครั้งใหม่ในปี69เนี่ยนะแล้วเข้ามานั่งบริหารเนี่ยจะต้องดูว่ามีใบสั่งอะไรแนบท้ายมาในการประชุมไหม
ก็เนี่ย ใช้เวลาพิสูจน์ เพราะว่าดาบอร์ดต่างๆเขาก็บอกแล้วว่าไอ้โดยตำแหน่งก็โดยตำแหน่งโดยสัดส่วนมันก็เป็นไปตามกฎหมายอ่ะคุณจิมมี่
คือเป็นไปตามกรอบแหละเข้าใจแต่ว่าคำถามคือสุดท้ายแล้วเนี่ยการบินไทยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องรอดูหลังเลือกตั้ง
ทีนี้มาวิเคราะห์กันต่อนะคะกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจค่ะรองกรรมการผู้จัดการบล. UOB Kay Hian ประเทศไทยบอกว่าปัจจัยกดดันหลักของหุ้นการบินไทยระยะถัดไปนะไม่ใช่แค่วันนี้พรุ่งนี้ระยะถัดไปจะมาจากอะไรบ้างการมีผู้ถือหุ้นอย่างน้อย2กลุ่มซึ่งมีต้นทุนต่ำมากเมื่อเทียบกับราคาหุ้นในกระดานตอนนี้
ตอนนี้หุ้นในกระดาน7บาท30 สตางค์นะราคาปิดเมื่อวาน
ซึ่งกลุ่มที่ได้มาก่อนนั้นเนี่ยเขาถือต้นทุนมาต่ำและส่งผลให้การปรับตัวขึ้นราคาหุ้นเนี่ยทำได้ค่อนข้างยาก2กลุ่มที่ว่ามีกลุ่มไหนบ้างกลุ่มแรกผู้ถือหุ้นที่ได้หุ้นมาจากการแปลงหนี้เป็นทุนราคาแปลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2บาท50 สตางค์กว่าต่อหุ้นเอง
ส่วนกลุ่มที่2เป็นผู้ถือหุ้นจากการเพิ่มทุนรอบก่อนหน้านะฮะคือต้นทุนอยู่ที่ราว4บาท48 สตางค์ต่อหุ้นดังนั้นหมายความว่าตอนนี้หุ้น7บาทกว่าเนี่ยมันก็ถือว่ามูลค่าเนี่ยสูงกว่าความเป็นจริงแล้วแล้วถ้าจะดันให้ราคาหุ้นเพิ่มสูงขึ้นตรงนี้อาจจะต้องไปดูว่าราคาหุ้นการบินไทยจะพุ่งสูงได้แค่ไหนแต่อย่าลืมนะว่ายังมีเรื่องของผลการดำเนินการอยู่นะฮะ
ค่ะ ถูก
ทีนี้ ทางด้านของคุณณัฐพงษ์คำถาเครือผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของหยวนต้าบอกว่าถ้าการพ้นช่วงล็อกอัพเนี่ยจะทำให้มีหุ้นไหลออกมาซื้อขายในตลาดมากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งถือเป็นปัจจัยลบเชิงราคาโดยตรงจากฝั่งอุปทานคาดว่าจะกระทบในเชิง sentiment ครับแต่ว่าไม่ได้สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยพื้นฐานบริษัทเนี่ยบอกว่าปัจจัยพื้นฐานบริษัทอีกเรื่องหนึ่งนะอย่าลืมนะว่ายังไม่ได้ประกาศผลดำเนินการทั้งปีนะเพิ่งประกาศแค่9เดือนนะคุณผู้ชมส่วนในด้านธุรกิจนะครับพื้นฐานของการบินไทยมีสัญญาณที่ดีทั้งการฟื้นตัวของผลประกอบการเสถียรภาพที่มีมากขึ้นราคาหุ้นที่ได้ปรับตัวลงมาจากการรับรู้ประเด็นของล็อกอัพไปแล้วในระดับหนึ่งซึ่งคุณณัฐพลมองว่าตอนนี้จริงๆล็อกอัพไม่ได้เพิ่งประกาศออกมาว่าจะมีผลวันนี้แต่วันนี้แค่มีการเปิดให้ซื้อขายได้แต่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านชาวช่องที่เขาถือหุ้นอยู่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วนักลงทุนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ปัจจัยเชิงลบของล็อกอัพเนี่ยรับรู้ไปแล้วนะครับเอาละเปิดตลาดให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยจากเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อวันนี้ปิดตลาด 7 บาท 30 สตางค์เปิดมาเนี่ยร่วงลงไปถึง 7 บาท 10 สตางค์นะต่ำสุดอะ
อืม
แล้วก็มีการปรับฐานปรับตัวนิดนึงขึ้นมาอยู่ที่ 7 บาท 20 สตางค์แต่ว่าลดไป
ค่ะ
0.1 จุด 0.1 สตางค์นะฮะ
อันนี้เรียลไทม์เลยนะคะ
0.1 บาทโทษทีฮะ
อยู่ที่ 7 บาท
ก็
20 สตางค์ต่อหุ้น เปิดตลาดมาเนี่ยทำราคาสูงสุดของวันนี้นะคะ อยู่ที่ 7บาท 30 สตางค์ต่อหุ้น นี่ก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะ
ครับ คือถ้าดูมูลค่าแล้วก็ปริมาณหุ้นที่มีการซื้อขายออกไปเนี่ยคืออย่างที่บอกไปนะครับว่า 6,600 ล้านหุ้นที่ปลดล็อกในวันนี้มี 11 ล้านหุ้น ที่มีการซื้อขายไปแล้วมูลค่าเนี่ยตรงนี้คือ85ล้านบาทนะครับ มูลค่าไม่เยอะ ปริมาณหุ้นที่ถูกขายออกไปไม่เยอะดังนั้นตอนเปิดตลาดณวันนี้เนี่ยถึงเวลาประมาณ 10 โมงนิดๆ 11 โมงนิดๆที่เรากำลังจัดรายการอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าราคายังมีเสถียรภาพอยู่
ถ้าดูแนวโน้มตรงนู้นเนี่ยฝั่งของเสนอขายเนี่ยก็ยังมีปริมาณที่มากกว่าฝั่งเสนอซื้อ เพราะฉะนั้นจากปัจจัยตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยกดดันราคาลงมาอยู่นะ
แต่ประเด็นคือเขาเสนอขายที่ 7 บาท 20 แต่มีเสนอซื้อที่
ใช่
7 บาท 15 แต่น้อย
ก็ถูกต้องน้อยกว่า
ดังนั้นหมายความว่าราคาจะยังคงอยู่ในเลนจ์นี้ไปอีกสักไม่รู้กี่ชั่วโมงกี่วันแต่ว่า ประมาณนี้แหละว่าเสถียรภาพของราคาเนี่ยต้องรอดูปิดตลาดนะคุณผู้ชมรอติด่ตามราคาหุ้นซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยว่าโอเคหลายๆท่านน่าจะมองถึงเรื่องของเสถียรภาพในการดำเนินธุรกิจแล้วก็เรื่องของผลประกอบการทีนี้เราลองมาดูกันหน่อยว่าทำไมมันถึงไม่มีการเทขายออกมารวดเร็วขนาดนั้นเพราะว่าทางด้านของการบินไทยแล้วก็ทางด้านของผู้ที่แปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยเขาก็มีการพูดคุยมากันสักระยะนะครับเมื่อวันที่30มกราคมถึงขั้น
เดี๋ยวรอดูปิดตลาดวันนี้ ใช ค่ะ
MOU เลยนะกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์พันธมิตรเนี่ยพูดถึงหุ้นการบินไทยเนี่ยอยู่สัก 12.46% รวมๆกันแล้วเนี่ยนะถึงขั้นลงนาม
อืม
MOU แสดงเจตนารมณ์ในการพิจารณาบริหารจัดการหุ้นการบินไทยภายใต้กระบวนการเดียวกันและเป็นการประสานงานร่วมกันครับมีการจัดตั้งคณะกรรมการเลยนะคุณผู้ชม
อ๋อ
มีตัวแทนประสานงานระหว่างสหกรณ์เพื่อดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพดำเนินการตามคำแนะนำของที่ปรึกษาทางการเงินตัวแทนการขายหุ้นหรือผู้จำหน่ายหลักทรัพย์ที่มีการแต่งตั้งภายใต้กฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
MOU ร่วมกันนี้
มีความเชื่อมั่นต่อปัจจัยพื้นฐานความสามารถในการสร้างผลการดำเนินการที่มั่นคงและโอกาสเติบโตอย่างต่อเนื่องของการบินไทยนะแล้วก็ทำข้อตกลงร่วมกันค่ะที่จะ ไม่ขายหุ้นการบินไทยในทันที
ครับ
หลังจากพ้นช่วงระยะเวลาล็อกอัพนะคะกล่าวคือ ครั้งแรกก็คือ 4 กุมภาพันธ์ 69
ซึ่งอันนี้น่าจะครอบคลุมไปถึงล็อกอัพอีกครั้งด้วยที่มีการปลดอีกครั้งนะครับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับคนที่จัดอีเวนต์
ช่วงสิงหา
MOU เนี้ยนะครับหนึ่งในผู้ที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็บอกว่ามีความเชื่อมั่นในคุณภาพของบริษัทศักยภาพของบริษัทแล้วก็แนวทางการถือครองหุ้นเนี่ยก็จะคงสถานะการถือครองหุ้น ไปต่อจนเลยวันที่
ต่อไป
4 กุมภาพันธ์ก็คือวันพรุ่งนี้ไปนะครับสหกรณ์ส่วนใหญ่บอกว่าเขามีฐานะการทางการเงินเข้มแข็งไม่ร้อนเงินน่ะไม่จำเป็นต้องเร่งด่วนในการขายหุ้นในช่วงนี้นะครับสุดท้ายนี้ปิดท้ายที่ตัวแผนงานของการบินไทยแล้วกันเอามาจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับแต่คุณกิติพงศ์สารสมบูรณ์เนี่ยท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการพาณิชย์ของการบินไทยท่านบอกว่าจริงๆแล้วปีนี้ยังไงก็ตามเนี่ยการบินไทยมีผลประกอบการดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ ก็มีแผนนะคะในการบริหารจัดการฝูงบินอันนี้เรานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องอันดับแรกก่อนมีการรับมอบเครื่องบิน29ลำนะคะ29ลำก็จะมีเครื่องลำตัวแคบนะคะ A321 neo เนี่ย15ลำลำตัวกว้าง Boeing 787-800 อีก10ลำอันนี้จะเริ่มรับมอบกลางปีนี้นะคะแล้วก็มี Boeing 787-9 อีก4ลำในขณะเดียวกันค่ะเครื่องเก่าๆก็จะมีการนำออกจากฝูงบิน6 ลำ
A321 neo เขาเพิ่งพานักข่าวไปดูสัปดาห์ก่อนนู้นไงแล้วก็นำเครื่องบินเก่าออกจากฝูงบิน 6 ลำนะครับ Airbus 900 นะฮะ2ลำ Boeing 777-200ER อีก 2 ลำ แล้วก็ Boeing 787-8 2 ลำ สิ้นปีนี้จะมีฝูงบินอยู่ 101-102 ลำ ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเส้นทางการบินนะครับใหม่ๆ แล้วก็แน่นอนเห็นบอกว่าจะมีอัมสเตอร์ดัมมีไปที่นิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้การบินไทยเนี่ยกลับมาดำเนินการได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วปีนี้จะเป็นปีอีกปีหนึ่งที่พื้นฐานการดำเนินธุรกิจของการบินไทยน่าจะเป็นไปได้สวยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ